โหระพาก็สิปลูก
อิหยังเกาะ สลัดอิหยังเกาะนี่
สลัดแก้วอันนี้อันสลัดอิตาลี
สลัดอิตาลี
อืมสลัดอิตาลีนี่อันนี้สลัดแก้ว
คือสลัด
อันนี้สลัดแก้ว
แต่ว่าคันสิว่ามันถี่มันก็ถี่อยู่ล่ะวะ
ที่อยู่เด้นี่มึงแน่สองหัวอยู่หั่นอีซ้ำสะออนอะไรมันตัดเอาเลย
บ้า
มันให้หัวละสิบบาทหนึ่งโอ้ยมันได้ได้ให้อีนกหัวหนึ่งอีนกจะมันตื่นโลกก็ได้
บ่ได้
มันตื่นเป็นโลก
บ่ได้ย่างมาเบิ่ง
อันนี้แห่งกินดินทรายแห่งมาเป็นตางามทางนี้ดินทรายเขาเอามาลงเฮ็ดเฮือนรถเนื้อเลอะ
เอาขี้งัวน่ะมาใส่
ขี้งัวนำบักวิดนั่นนี่เบิดแล้วบ่พอบอกมันเอามาให้อีกอยู่จักสามสอบอันขี้หมูดาอืม
เออ อันนั้นปุ๋ยเม็ดมาโรยก็ได้ เอาคะน้าแซมบ่ คะน้าดอก
มันว่างเราก็เลยปลูกคัน
โอ้ มันบ่ว่างเดะนี่ มันหนาโพด หนาอีหลีแหละ
ขนาดเอาเบี้ยน้อยๆก็เสียบไว้ซื่อๆนี่มันก็งาขึ้น
คะน้าดอกเห็นบ่
คะน้ายอด
อันนี้คะน้ายอด
อืมมาปลูกคะน้าดอก
คะน้าดอกมัน
ปลูก
มัน มันอันนั้นเดะ มันกรอบ มันบ่เหนียว
อืมนี่ก็เอามาที่นอกมันบ่ซื้อคะน้าดอก
เอ้า เป็นหยัง
แล้วเขาขายอันนี้มันบ่เป็น
มันบ่เหนียวเดะ เรา
อืมมันโอ้ยคันเราบ่ฉีดยาแล้วมันบ่ได้
อืม
ฝุ่นมันเราก็ใส่ดอกอันนี้บ่ทันจืดฝุ่นดอกเราก็ใส่หว่างได้สองสามมื้อ
ขึ้น ขึ้นฉ่าย
อืมเอาพริกเอามาให้อีก
อันนี้รด รดปุ๋ยแม่นบ่
อืม
ยูเรีย
ยูเรีย
งามเร็วเดะล่ะมึงน่ะ อืม อืม สวนขึ้นฉ่าย ขายเบิดแล้วบ่ข้างเรือนต้นบักม่วง
หมดแล้วอืมได้กิโลละร้อยสองมื้อหนึ่ง
อ๋อ มันราคาพวกนี้มันก็แบบนี้ล่ะ
อืม
ขึ้นลงขึ้นลง มื้อสองมื้อ ขึ้นสองมื้อ แล้วก็ลงอีก
จักหน่อยมันขึ้นแน่ก็ขายผักบุ้งก็ได้อีกแปลงหนึ่งได้ขายปีใหม่แหน่ก็ขาย
เอาถูกก็ต้องขายตามถูกแหละ
ขายตามมันถูกน่ะ อันนี้โอ้ยยากยากลำบาก อันนี้คันมันหนาวหนาวแล้วมันสิเหี่ยว
ให้มันห่อแน่นแน่น แต่ว่าคันมันถี่จั่งซี้มันห่อบ่ค่อยนั่นดอก
ห่อบ่หัวใหญ่ดอก อันนั้นมันใหญ่นั่น บ้านที่แรกบักหอยกินหมดเบี้ยมันล่ะได้สามต้น ไปปลูกไว้หั้นแล้วโอ้ยหัวฮาวกะหล่ำนี่
อือฮึ
มันก็อยู่ในถุงนั่นเด้ตัดให้อีนกน่ะ
อากาศเย็นส่ำนี้ล่ะมันขึ้นดี คันหนาวหลายมันก็บ่ค่อยขึ้น
มันมักอากาศหนาวผักนี่ สลัดอันนั้น สลัดนั่นบ่ทันพอปลูกพู้นน่ะ อยู่พู้น อยู่แปลงน่ะ
อืม
ฮะ สลัดบ่ทันพอปลูกว่าปุ๋ยหดมันจักเทื่อบ่ล่ะ
บ่ได้ฮอดปุ๋ยติ มันตั้งแต่ มื้อนั้นก็เอากระปุกมาปุ๋ยหดอยู่แล้ว
หดแต่น้ำบ่หดปุ๋ยมันมันก็บ่ขึ้นให้มันมาสิงาม กับหดน้ำบ่เปียกหนึ่งมันบ่งามผักน่ะ มันหดลงไปเห็นบ่อันผักบุ้งมันบ่ขึ้นอยู่ห้วยน่ะ
มันบ่ฮอดรากมัน
เอ้ามันสิฮอดหยังนี่ไปเบิ่งกลางวันนี่ แทงไม้ก็บ่ลง ตัวมันอันนี้เบิ่งแหน่เอามาปลูกเสียบไว้ ปลูกแหน่สละคะน้านั่น ไปแล้วบ่ปลูกว่ามันเบี้ยมัน
งามดีดีเนาะ
เสียบ
อันนั้น อันนั้นคะน้า
ทิ่ม
คะน้าหัวติน่ะ อะ
กะหล่ำเด้น่ะ
เอากะหล่ำเหรอ
อือ ปลูกกินซื่อซื่อปีหน้าสิซื้อจักสองซอง ซองละยี่สิบห้าบาทปลูกจักให้มันได้แต่ว่ามันมื้อแหน่คันแม่นคันแม่นฉีดยามันก็สิอันนี้บ่ได้ฉีดมันบ่มีบ้งเลยบ่ฉีด
อืม
มันสิฉีดมันเฮ็ดหยังปลูกกินซื่อซื่อปลูกเบิ่งซื่อซื่อปลูกกินบ่เคยปลูกกะหล่ำจักเทื่อ
เอาน้ำหมักน่ะมาปลูก
โอ้ย มักก็ใส่หลายอย่างโพดบ่มีเงินซื้อไข่ก็ใส่โยเกิร์ตก็ใส่
เศษอาหารที่เรากินนั่นเด้
เศษอาหาร มันก็ต้องใส่ผงชูรสใส่อันนั้นนำเด้
อ่าแล้วอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านคือเห็นถังหนึ่ง
ถังอยู่ หมักไว้หั้นตั้งแต่ปีกายนี่
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาบอกเอาไปหดผักบุ้งแหน่เด้ออยู่ห้วยน่ะหมักอันเฮ็ดปีกายนี่ แต่ว่าต้องผสม ผสมน้ำหยดใส่น้ำ เอาไปหดผักบุ้งมันนานขึ้น
อืม ตอนนี้โลละแปดสิบว่าติ
อันนี้แปดสิบอันนี้
แปดสิบ โลละแปดสิบบาท
อืม
แปลงนี้สิบ่ได้ฮอดสิบกิโลอยู่บ่
ขึ้นฉ่ายแปด โอ้จักละ
เอาสิบกิโลก็ได้หลายเติบอยู่กำไร
คันว่าเพิ่นได้มันได้อยู่ขายว่ามันมันได้ขายโลละร้อยหั้น
แปดสิบถ้า
คันมีผักขึ้นฉ่ายนำนั่นได้อยู่ไปขายผัก
อืม
นี่ละ
โลละแปดสิบ โอ้ โลนี่มันบ่ต่ำกว่า อั่น สิบกว่าโลพู้นเดะนี่ แต่ว่าอย่าให้มัน ให้มันงามจักหน่อย
คันมันยาวน่ะมันสิหนัก
เออ มันยาวถ้ามัน
อยากขายเนาะอันนั้นก็หดปุ๋ยมันโลดอันนั้น
มันสั้นหลาย มันสั้นหลายมันก็บ่ได้
อืม
น่ะ
อันนี้เดี๋ยวจั่งพรวนมันอีกพรวนแบบมื้อก่อนนี้
เพราะว่ามัน มันถี่อยู่แหม มันบ่ห่าง
แล้วสิมันปลูกห่างแล้วล่ะ
เป็น แปดสิบ ขึ้นฉ่ายมันถุงเท่าใดวะ ซองหนึ่งไหม
เอามาสามสิบบาท
ซองน้อยน้อยน่ะ
ทำไมโอ้ยมันก็หลายเติบอยู่เดะ
อืม
มันพอแล้วส่ำนั่นน่ะหาบหนึ่งนั่นอย่ามาควงจนไกลบัดนี้
โอ้ยเนาะ
โอ้ยกะอย่าบัดนั้นเอาน้ำอันอันนั้นมาหวดมันอีกเด้อนี่แป้งละสองหาบก็พอสิไปกองใส่หมู่นั่นก็เอาหวดมันโลดนั่นมันขึ้นมันมักผักบุ้งยาวโอ้เสียดายขนาดนั้นเด้เอารถให้อีมนไป
เอ้า
มันมาปลูกปลูกบ้านอยู่หั้นก็อีกอยู่ดอกยังอีกอยู่อันนี้อยู่แต่มันบ่มีหม้อง
สวนเลาอยู่ไสหั้นน่ะ
อุ้ยอีมนมันก็อยู่พู้นน่ะ
เลาว่าอยู่บ้านนาหัวเมยบ่
เจ็ดนี่
หมู่เจ็ด เลาอยู่ผู้เดียวติ
แต่กี้มันอยู่กับผัวมันผัวมันตาย
เอ้า
ผัวตายแล้วบ่เมือมันคนราชบุรีเดะอีนี่
เป็นคนราชบุรี
อืม
อ๋อ ผัวตายแล้วเลาบ่เมือเลย
บ่
นี่
หมดแล้วแล้วเอาไปไว้ให้มันโลดเด้ออีน้องเดี๋ยวสิเอารถขึ้นไปอันนี้ขึ้นไปศาลาอยู่บ้าน
เออมากันมาแต่ข่าวเนาะไปคนเนี่ยแต่ว่ามันจึงไหนคนมันหลาย
เอ้าคนหลายก็สิเป็นหยัง
ขอบคุณนะคะฝาก
ก็ดีดีดีเนาะมีสายยางอันเดียวถึง
ติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ